สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ลองเล่นโหมดพิกเซลกับผีแม่มดนะครับ แต่ผมจะเล่นเป็นโหมดสุดขั้วนะครับ กับด่านโรงพยาบาล ดูซิว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน อ่าฮะเหมือนจะเริ่มแล้วนะครับเย่ต่อเลย วู้นี่มันอะไร โหมดพิกเซลของแท้ครับ อันนี้ แถม เรามองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง อ่ะนี่น้ำยาเขียวแน่นอน โอ้โทเทมแม่มดเลย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอ้ Jesus อ่ะเดี๋ยวผมได้น้ำยาหินถุงเลยเนี่ย ก็แสดงว่าเขียวผสมเขียวได้น้ำยาหินถุงสินะ จะว่าไปแล้วเราก็สามารถแบบ เราสามารถกดโทเทมแม่มดพลาดแล้วเราดื่มน้ำยาขวดสีเขียวต่อได้นะครับเนี่ย ก็แสดงว่าเราเจอแค่น้ำยาแดงมันก็พอแล้วเนี่ยสิ น่าจะฝั่งหน้าห้องแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับ พยายามหลีกเลี่ยงมันนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งดีไหม เดี๋ยวนะ เราทำน้ำยาล่องหนนี่นี่นา ปุ่มวิ่งน่าจะอยู่แถวๆฝั่ง ทางขวามือนะครับ เราดื่มน้ำยาไปแล้วนะครับ แล้วเราก็กดสีแดง วุบล่องหนแล้วครับ คือเราไม่รู้เวลาแต่ว่าเราสามารถดูแบบ เราดูตรงสีการมองเห็นได้นะครับ คือมันแบบพิกเซลมาก ผมเปิดตู้พวกนี้เลย โอ้ไม่ พอดีหรือโล่งอกไปที นี่ครับแม่มด สภาพแม่มดคือ ตัวอะไรเนี่ย ผมคงเหลือเวลาไม่มากแล้วสินะ กะดีๆครับห้ามพลาดเลยอันเนี้ย เทน้ำยาหมดฤทธิ์แล้วนะครับ ตรงนี้มีถุง อ้าวผมก็ไม่กดพลาดเนอะเมื่อกี้น้ำยาแดงอยู่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย หลบก่อนดีกว่าครับ โอ้เราไม่รู้ว่าเราได้น้ำยา เท่าไหร่แล้วเราก็ยิ่งไม่รู้ด้วยสินะว่าเราได้ถุงเท่าไหร่ ผมวิ่งผมจำได้ ป้ามันจะเงียบนะ โอ้ ผมออกไปดีกว่าผมน่าจะวิ่งหนีทันอยู่ โอเคป้ามาแถวๆนี้แล้วครับ ป้ามาแถวๆนี้แล้วครับเราดูครับว่าป้าจะทะลุมาไหม ถ้าป้าทะลุมาผมต้องวิ่งสวน อันนั้นครับป้า ป้าไม่ทะลุนะ ยอดเยี่ยมครับป้าไม่ทะลุมา ป้าไม่ทะลุ โอเคครับป้าไปแล้วตอนนี้ป้าไปเรียบร้อยแล้ว ป้าของเราไปแล้วนะสบายแล้ว คือผมลายตาระดับหนึ่งเลยแหละโหมดนี้ นี่เขียวครับ ปึ๊บเมา แล้วเราก็ เราเมาน้ำยาหรือเราเวียนหัวมันเป็นอาการเวียนหัวมันคือน้ำยาวิงเวียนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่ว่าเราจะเวียนหัว นี่คือโทเทมโทเทมเหลี่ยมเหลี่ยมมันไมครับ พอปรับพิกเซลมันต่ำแล้วมันก็ให้ความรู้สึก น่ากลัวน้อยลงนะผมว่า ยอดเยี่ยมครับวิ่งไปเลยนะ พอผมสามารถผมจำปุ่มได้นิดนึงครับก็เลยไม่เป็นปัญหามากเท่าไหร่ แต่ว่าไปเราก็ไม่ได้เล่นโหมดนี้นานแล้วนะครับเนี่ย โอ้ป้าเพิ่งลงมาเลยครับแล้วเราก็กำลังสวนป้าขึ้นไป เรากำลังสวนป้าขึ้นไปชั้นบนนะตอนนี้ คือแบบ อุ้ยพระเจ้าผมกดพลาดแล้วสินะ ป้าจะขึ้นมาเร็วๆนี้ครับ ดูก่อนครับว่าในห้องอ๋อมีแต่เขียว จริงดิเฮ้ยไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม มีแต่เขียวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้พระเจ้าผมจะเจอแต่น้ำยาเขียวนะครับสงสัย น้ำเขียวมันคงอร่อยไปหน่อยแล้วนะป้าก็เลยเอามาวางไว้เต็มเลย ใช่ซะที่ไหนเหรอน้ำเขียวโห เราไม่รู้ด้วยสิว่าเราได้กี่ถุงแม่ ป้ามาแถวๆนี้แล้วครับป้ามาแถวๆนี้แล้ว แล้วป้าก็ลงไปเรียบร้อยเพราะแถวเราก็ใกล้บันไดด้วยแล้วเนาะ อ่าฮะ ทำไมต้องมีโทเทมกั้นไว้ตลอดเลย นี่มันคือตัวถ่วงดีๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะห้องนั้นมีน้ำยาเขียว ด้านหน้าเรามีโทเทมงั้นก็แสดงว่า นั่นก็เจ๋งนะสิครับแหม ป้าก็วางไว้ซะดีเลยผมน่าจะกดพลาดรอเลยนะเนี่ย เอาน้ำยาแดงนี่ครับ ล่องหนเรียบร้อยครับผม ชีวิตสบายใจเมื่อมีน้ำยาล่องหนผมได้เท่าไหร่แล้วนะผมไม่ได้นับเลยเนี่ย ห้องนี้มีแดงแล้วก็มีเขียวโอเคครับ เนี่ย เฮ้ย เอามันเต็มแล้วนะครับเนี่ยเราผ่านได้แล้ว ดื่มก่อนครับ เอาเฮ้ย ผมจะดื่มน้ำยาไม่ได้จะเก็บถุง รอใช้โทเทมครับถ้าแบบนี้ รอใช้โทเทมอย่างเดียวแล้ว วิ่งกลับมาแล้วงั้นก็ผมมากึบตรงนี้ได้นะเราโอเคเราล่องหนแล้วเราสบายแล้วนะครับตอนนี้ ป้าก็จะขึ้นมาด้วย เพราะว่าเรากดพลาดนะครับนี่ครับป้าเบลอๆนะเนี่ยมองไม่เห็นหน้าป้าเลย เราผ่านได้แล้วนะครับพอผมดูมาแล้วคือปริมาณการเก็บถุงเราก็น่าจะผ่านแล้วเพราะมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่าเราผ่านชัดครับเราผ่านใช้เวลาไป7 นาที ก็ไม่ได้แย่ครับ เป็นอะไรที่แบบมันก็ลุ้นจริงๆเลยครับถ้าเล่นโหมดสุดขั้วคือมันมองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถุงมันครบหรือเปล่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันขึ้นวิ่ง นี่แหละครับความพิเศษของโหมดนี้แต่มาเอากับพิกเซลแล้วมันคือแบบ เอาโหมดนี้มารวมกับพิกเซลคือมันก็ดูแปลกๆนะเอามารวมกันโห ก็เพิ่มความยากไปอีกระดับหนึ่งถ้ายิ่งเป็นฝันร้ายหรือโหมดยากก็ยากนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเย้